ตอนที่หนึ่ง วันหนึ่งจู่ๆประตูมิติก็เปิดขึ้น โดยไม่มีเวลาให้ปรับตัวกับเหตุการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน พวกมอนสเตอร์ก็หลั่งไหลออกมาจากประตูมิติ และในเวลาเดียวกัน ผู้คนปลุกพลังด้วยความสามารถพิเศษ ดังนั้นเหล่าฮันเตอร์จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ต้องขอบคุณความพยายามของเหล่าฮันเตอร์ที่ดูเหมือนว่าโลกจะกลับเข้าสู่ความสงบสุข แต่บททดสอบใหม่ก็ได้ลงมาสู่มนุษยชาติ มันไม่ใช่อะไรไปอีกนอกจากหายนะที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นก็คือประตูมิติโกลาหล ถึงแม้จะรวมกำลังของเหล่าฮันเตอร์นับไม่ถ้วนเข้าด้วยกัน การปิดผนึกประตูมิตินั้นก็เป็นไปไม่ได้เลย ในช่วงเวลาที่ภัยคุกคามท่วมท้นเช่นนี้ มวลมนุษย์ได้ถึงคราวใกล้สูญพันธุ์ ณ ช่วงเวลานั้นภายในโลกทั้งใบยังมีอีก 12 ชีวิตที่ยังคงดำรงชีวิตอยู่ ผู้ที่ถือครองพลังระดับสูงสุด ฮันเตอร์ระดับตำนานได้ก้าวออกมา พวกเขาเผชิญกับความพินาศที่รู้กันในฐานะของประตูมิติโกลาหล กลายเป็นวีรบุรุษที่ปกป้องมนุษยชาติ พวกเขาถูกขานว่า 12 อัครสาวก การจู่โจมของประตูมิติเคลียร์สำเร็จ เวลาที่ผ่านมาจากตอนเข้ามาคือ 79 ชั่วโมง 17 นาที 8 วินาที ยืนยันการทำลายล้างของอสูรความพินาศ ฉันไม่ไหวแล้ว ทำได้ดีเลยทุกคน คงจะปิดประตูมิติไว้ได้อีก100 ปีถัดไปเลยใช่ไหม วันนี้ก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราอัครสาวกทั้ง 12 รวมตัวกัน ใครได้คิดหรือยังว่าจะไปทำอะไรต่อจากนี้น่ะ ฉันว่าจะไปพักผ่อนอย่างสมควรที่ฮาวายล่ะ ฉันได้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอุปกรณ์ของฮันเตอร์4แบรนด์เลย ในที่สุดฉันก็จะได้ทำงานประดิษฐ์ แล้วนายล่ะ นายวางแผนว่าจะทำอะไรต่อ จักรพรรดิสายฟ้า นายดูเหมือนคนที่ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อเลยนะ ใช่แล้วมันไม่ง่ายเลย พลังของพวกเรามันมากเกินไปกว่าที่คนคนหนึ่งจะควบคุม แม้การใช้งานผิดเพียงนิดเดียว ก็สามารถนำไปสู่ผลที่ตามมาซึ่งไม่อาจแก้ไขได้ เพราะงั้นถ้านายยังหลงทางอยู่ทำไมเราไม่มาหาคำตอบด้วยกันล่ะทำไมไม่ไปหาด้วยกัน เส้นทางที่แท้จริงของฮันเตอร์ ไม่ดีกว่า ผมจะลาออก นั่นสินะ ฉันก็คิดอยู่ว่านายจะพูดแบบนั้นฮะ หน้าตาช็อกแบบนั้นมันอะไรกันล่ะนั่น อะไรนะนายพูดจริงเหรอ ก็ได้ สมมุติว่านายเลิกเป็นฮันเตอร์ จากนั้นนายจะไปทำอะไรต่อ นักเขียน อะไรนะ เมื่อกี้ว่าไงนะ ฉันจะเป็นนักเขียนนิยายเว็บยังไงล่ะ และด้วยสิ่งนั้น ฉันก็จะปิดฉากด้วยการอ้างอิงคำพูดจากหนังสือของฉัน ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนให้เริ่มจินตนาการว่ามีคนนั่งอยู่ตรงหน้าเรา นึกภาพตัวเองเล่าเรื่องราวให้พวกเขาฟัง และทำให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่มีวันเบื่อ จำไว้ให้ดี ในนิยายเว็บสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความบันเทิง สิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับที่สองก็คือความบันเทิง และสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับที่สามก็คือความบันเทิงอีกนั่นแหละ ไม่กี่เดือนหลังจากเหตุประตูมิติกโลหนจบลงจักรพรรดิสายฟ้า นักเขียนนิยายเว็บผู้ทะเยอทะยาน ว้าว นั่นมันสุดยอดไปเลย ขอบคุณครับเจมส์แพทเทอร์สัน ผมเนี่ยท่วมท้นไปด้วยไอเดียแล้ว อย่าดื่มซุปกิมจิ อาจจะเป็นไปได้ว่าฟ้าลิขิตให้ฉันมาเป็นนักเขียน เอาละได้เวลาทำงานแล้วในขณะที่แรงบันดาลใจมันเดือดพล่านแบบนี้ นี่นั่งทำงานคนเดียวแบบนี้แกคิดว่าจะไปไหนเหรอ หลังจากเลิกคลาสแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะไปดื่มกันไม่ใช่เหรอ เอาเถอะนะไอเด็กใหม่ คือว่าผม พรุ่งนี้ผมมี deadline งั้นพวกเราไปกันก่อนละ ยังไงก็เถอะวันนี้ฉันรู้สึกมั่นใจอย่างแปลกๆ กลับบ้านดีๆนะ นายทำได้ นี่สินะที่เจมส์แพทเทอร์สันหมายถึง ความรู้สึกของการสร้างผลงานชิ้นโบแดงนะ คุณลูกค้าหมายเลข 18 ค่ะ ลาเต้ข้าวของคุณลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ วางไว้ตรงนั้นได้เลยครับ ช่วยเอาแก้วเปล่าออกไปด้วยนะครับ เอาละฉันได้เติมพลังอย่างดีแล้ว ใช้โอกาสที่ดีนี้ และมุ่งไปสู่ deadline ตรงนี้เป็นแบบนี้ ตรงนั้นเป็นแบบนั้น และต่อไป ใช่แล้วนี่แหละ เอาละใกล้เสร็จแล้ว อีกแค่ประโยคมหากาพย์สุดท้าย ถ้าหากฉันเขียนตอนจบได้ดี เสร็จแล้ว ฮะ ต้นฉบับของฉัน นี่ไอหัวปลาหมึก ลุกขึ้นมา มันยังเกียร์ไม่พอ ตอนที่สอง เจสันไม่นะสายฟ้านั้นมาจากไหน อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้สิ เจสันว้าวบ้าไปแล้วพอดเอาเรื่องจัดเลย นักแสดงนำชายโดนช็อตตายเหรอ ว่าแล้วเรื่องดราม่าน่ะมันดีที่สุดตอนเป็นละครน้ำเน่านี่แหละ เพลิงสีชาติ แทอีซอ rank S ดูสภาพเข้าสิแทอีจุนน้องชายคนสุดท้องของครอบครัวแทนักเรียนมัธยมปลาย เพลิงสีชาติแทอีซอหนึ่งใน hunter rank S ระดับสูงของชาติ กัปตันของหน่วยที่ 7 จากกิลด์ระดับสูงการเดียนเกต ไม่ใช่แค่นั้นด้วยภาพลักษณ์ที่สง่างาม และเซนส์แฟชั่นอันเฉียบคม เธอเป็นดั่งซูเปอร์สตาร์ในโลกของ hunter ที่ท่วมท้นไปด้วยความนิยม แต่ใครจะไปเชื่อกันล่ะว่าเจ้าสิ่งนั้นคือเพิงสีชาติ นี่นายทำอะไรอยู่นะ นั่นมันช่วงเวลาสำคัญเลยนะทำไมถึงต้องมาทำลายวันหยุดของฉันด้วย วันหยุดเหรอ พี่เป็นฟรีแลนซ์ที่ไม่ถูกจ้างต่างหาก ถ้าจะอยู่บ้านอย่างน้อยก็ช่วยทำงานบ้านหน่อย ถ้าไม่อยากทำก็ออกไปข้างนอกบ้าง หรือไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ โอ้ยตามใจเธอเอารีโมทขึ้นมาได้แล้ว ข่าวด่วนมาแรง ประตูมิติปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันที่เขตมาโปในโซล เขตมาโปเหรอ พื้นที่ถูกกำหนดให้เป็นโซนสีแดง เราขอแนะนำให้ผู้อาศัยทุกท่านอยู่ในบ้านหากเป็นไปได้ เพิ่มเติมประชาชนทุกท่านที่อยู่ข้างนอกควรอพยพในทันที พี่จะออกไปข้างนอกนะ ฮะ พี่โดนเรียกตัวเหรอ ก็ไม่เชิงหรอก แต่ดูเหมือนว่าพี่ควรต้องไป เข้าสู่โหมดงานหลักแล้วสินะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปไม่ใช่หรอ ทำไมล่ะ ก็มีคนไปจัดการแล้วนะสิ ไอ้ขี้แพ้ไม่มีงานทำของบ้านเรานะ ไม่สิ หมายถึงนักเขียนผู้ล้มเหลวนะ เฮ้อ แม้แต่ฮาร์ดไดรฟ์ก็ยังถูกทำลายไม่เหลือชิ้นดี โชคของฉันเนี่ยนะ ฉันต้องหัดจำไว้ว่าควรสำรองข้อมูลแยกไว้ด้วย งานเดบิวต์ของฉันมันควรจะเป็นวันนี้แท้ๆ ฉันกำลังจะดังเปรี้ยงป้างด้วยนิยายเรื่องแรกของฉัน เดบิวต์สายฟ้าแลบในฐานะน้องใหม่มาแรง กลายเป็นนักเขียนนิยายเว็บและชนะรางวัลนิยายเว็บแห่งปี จากนั้นก็เป็นพิธีกรการบรรยายและได้เข้าสู่ยุคทองของตัวเองในที่สุด อย่างน้อยนั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันจินตนาการเอาไว้ ไม่มีทาง แค่ทอดปลาหมึกโง่ๆไม่กี่ตัวมันจะไปพอชดใช้ได้ยังไงกันเล่า พอมาลงเอยแบบนี้แล้วฉันจะต้องทำให้พวกนั้นชดใช้ให้ได้เลย มาหาเรื่องผิดคนแล้ว บอส monster อยู่ไหนกันอ๋ออยู่นี่เอง รอตรงนั้นแหละ Unit 1 monster ทั้งหมดถูกกำจัดแล้ว ประชาชนอพยพได้สำเร็จ พวกเราจะกำจัด monster ที่เหลือต่อไป เอาละมาทำงานให้เสร็จ ตอนนี้มีเหลือไม่มากแล้วใช่ไหม ใช่ เหลืออีกแค่นิดหน่อย แต่นี่มันไม่ง่ายไปหน่อยสำหรับประตูมิติฉับพลันหรอ นั่นต้องขอบคุณพละกำลังอันมหาศาลของกัปตันเลย สมแล้วที่เป็นมนุษย์รถแทรกเตอร์มาซอกกี ทีมคุ้มกันฉุกเฉินกัปตัน Unit 4 มาซอกกี rank A หมดเวลาคุยเล่นแล้ว หมดเวลาคุยเล่นแล้ว เตรียมจัดการบอสอีกไม่นานมันก็จะมา มีอะไรต้องให้กังวลอีกล่ะครับ กัปตันน่ะเป็นถึง rank A เลยนะ เพราะงั้นบอสประตูมิติ rank A คงไม่ใช่ปัญหา ยังไงก็เถอะเราจะหละหลวมกันไม่ได้ มีสติไว้ เราไม่มีทางรู้ว่าศัตรูจะโจมตีเมื่อไหร่หรือที่ไหน กลับเข้าขบวนแล้วก็ ฮะไฮด้างั้นเหรอ นั่นมันประตูมิติ rank A ได้ยังไงกัน เดี๋ยวนะ แต่ตรงจุดนั้นมัน ระวังตรวจพบบอส monster ระดับบอสไฮด้า rank AAA ยิงได้ อย่าชะลอปืนใหญ่เด็ดขาด monster rank AAA ปรากฏขึ้นที่ประตูมิติ rank A เนี่ยนะ นี่อาจจะเป็นการสับเปลี่ยนของประตูมิติหรือเปล่า ไม่ได้แล้วพวกเราต้องการกองกำลังเสริมที่แกร่งกว่านี้ สภาพแบบนี้ มันไม่มีทางแน่ๆ กัปตัน แม่งเอ้ยไม่มีเวลามารอกำลังเสริมแล้ว พวกเราต้องยื้อเวลาจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง ปัญหาก็คือแค่หัวเดียวก็เกือบจะเท่าพลังของแรงเอแล้ว ถ้าหากมันโจมตีพร้อมกันทั้ง9หัวแล้วก็พวกเราสู้ไม่ได้แน่ๆ แต่ ฉันจะยอมแพ้ตรงนี้ไม่ได้ ถ้ายังมีผู้คนให้ปกป้อง และตัวฉันยังมีพละกำลังที่เหลือจะสู้ได้ ถ้างั้นฉัน จะสู้ต่อไป Power Catch การโจมตีได้ผล แต่ได้แค่2หัวเองงั้นเหรอ ถ้างั้น บ้าเอ้ย ฉันจะมาตายแบบนี้ไม่ได้ถ้าเจ้าสิ่งนั้นร่วงลง พื้นที่ทั้งหมดนี้จะถูกทำลายไม่เหลือ แม่งเอ้ย เกิดอะไรขึ้น นั่นมัน พระเจ้า ตอนที่3เจอสักที บอส monster รู้ตัวหรือเปล่าว่าสิ่งที่แกเพิ่งทำไปมันผิด ถ้าพูดได้อย่างน้อยก็พยายามแก้ตัวซะสิ จะเล่นแบบนี้งั้นสินะ ก็ได้ งั้นก็เตรียมโดนอัดยาวๆได้เลย โน้ตบุ๊กฉัน ต้นฉบับฉัน ทุกอย่างถูกทำลายก็เพราะแก แกจะรับผิดชอบยังไงฮะ และที่สำคัญที่สุด ฉันไม่สามารถ เดบิวต์ได้แล้ว ยา ชิถึงจะเผาแกทั้งเป็นไปก็ไม่ได้ทำให้ฉันหายโกรธสักนิด โถ่เว้ย deadline พวกนี้แล้วด้วย นี่ต้องนั่งเขียนใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย สลบไปซะได้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เรากำลังสู้กับไฮด้าอยู่ จากนั้นก็ กัปตัน เฮ้อเขายังมีชีวิต มารอทีมช่วยเหลือกันเถอะ เดี๋ยวดูนั่นสิ ไฮด้าตายแล้วงั้นเหรอ รอยนี่ดูเหมือนจะโดนอะไรที่ทรงพลังมากๆ ไม่จริงนะ เกรด rank A ของเกาหลีในรอบ 2 ปี บอส monster ที่โผล่ออกมาเป็นไฮด้า rank AAA ครับ ถึงแม้จะมีศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวออกมา hunter rank A คนหนึ่งก็สามารถรับมือกับมันด้วยตัวคนเดียวได้ เขาคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากมาซอกกี หรือที่รู้จักกันชื่อเครื่องจักรบดขยี้ มาซอกกีแห่งกิลด์การเดียน วิดีโอบันทึกการจัดการไฮด้าบน YouTube ได้มียอดวิวทะลุ 100 ล้านแล้วครับ ความกล้าหาญในการต่อสู้กับ monster และช่วยเหลือชีวิตคนนับไม่ถ้วน ตอนนี้ได้ถูกยืนยันแล้วว่าเขาจะต้องรักษาบาดแผลและเส้นเสียงนานถึง 14 สัปดาห์ สาเหตุของบาดแผลที่เส้นเสียงเป็นเพราะเขาสบถตอนที่สู้กับไฮด้าอยู่นะครับ อย่างที่ได้เห็น มาซอกกีชายที่โค่นไฮด้าได้ เราต้องเอาเขามาเป็นสมาชิกกิลด์การเดียนให้ได้เดี๋ยวนี้ ผมขอคัดค้านเขาเป็นเพียงแค่ hunter rank A เท่านั้นนะ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าในอนาคตเขาจะได้ขึ้นเป็น rank S หรือเปล่า อีกอย่างมันไม่ได้มีบ่อยนักหรอกนะ ที่จะมี hunter ที่แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่จากที่ผมได้เข้าไปตรวจสอบมา เขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดกับศักดิ์ศรีของการเป็นการเดียนมากเลย แทอีฮยอน ไอ้เจ้านักเขียนบ้านั่นทำบ้าอะไรของแกเนี่ย หมอนี่ไม่เคยรู้จักความพอดีเลย ถ้ามีคนรู้เข้าว่าคนที่เคลียร์ gate จริง ๆ เป็นจักรพรรดิสายฟ้าแล้วก็ หรือว่าโดฮวางรู้เข้าจะต้องเป็นเรื่องยุ่งยากแน่ๆ เชื่อกันจริงๆหรอว่า hunter ธรรมดาธรรมดาจะจัดการ monster นั่นได้ ฉันไม่เชื่อ โดฮวาง guild master แห่งการเดียน rank S บ้าเอ้ย เขารู้ตัวซะแล้ว อีฮยอนดูท่าเราจะซวยแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ เพลิงสีชาติ เอ๊ะพูดอะไรของท่านนะ ไฮด้า rank AAA ถูก hunter rank A จัดการเนี่ยนะ <laughs> เอาเถอะทำเอานึกถึงเรื่องของ hunter ในตำนานสมัยก่อนเหมือนกัน หลังจากที่ตัดสินใจเมินฉันและไปหลบซ่อน ตอนนี้กลับเผยตัวตนออกมาแล้วหรือจักรพรรดิสายฟ้า ฉันจะไปหาเธอด้วยตัวเองนี่แหละ นักเขียนแทอีฮยอนครับ นี่น่ะใช้ไม่ได้หรอกนะ สำนักพิมพ์โกเลเบล ทีมบรรณาธิการ 3 บรรณาธิการกูคยองโม ถ้าพูดตรงๆก็มันไม่สนุกเลยสักนิด โครงเรื่องก็ดีอยู่หรอก แต่ monster ตายในดอกเดียวเนี่ยนะ มันโคตรไม่สมจริงเลย ถ้าเป็นแบบนี้ยึดใจคนอ่านไม่ได้หรอก พวกเขาคงเลิกอ่านไปซะก่อน แต่ผมพยายามทำให้มันดีขึ้นแล้วนะครับ สมองของคิเมล่ากระจุย และข้างในก็กระจายออกมา และฉันก็ไม่ได้บอกให้ทำเนื้อหารุนแรงด้วย ได้ดูข่าวเมื่อเช้าหรือเปล่า เกี่ยวกับ Hunter Guardian ที่ช่วยผู้คนจาก gate จนเกือบตาย จินตนาการสิ ไม่ใช่ rank S แต่เป็นแค่ hunter ธรรมดาธรรมดา ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผู้คน ในตอนนั้น แกคิดว่าพวกเขาจะลังเลงั้นเหรอ ระวังหัวหน้า หัวหน้า การต่อสู้นั่นจะยากลำบากและสิ้นหวังแค่ไหน ถึงแม้ผู้คนจะไม่ได้เห็นเองแต่พวกเขาก็จะรู้สึกได้ เพราะแบบนั้นทุกคนถึงจะเชื่อ hunter คนนั้นได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่พวกเขาก็รู้สึกได้ ราวกับเข้าใจความรู้สึกของคนคนนั้น ความเห็นใจ การดื่มด่ำนั่นแหละคือความสมจริง ผมไม่เคยคิดแบบนั้นมาก่อนเลย ผมขอโทษนะครับ ในเมื่อนายดูจะรู้ตัวบ้างแล้ว ฉันจะให้เวลาเพิ่มอีก1 อาทิตย์ เขียนต้นฉบับใหม่ให้ทันซะ ขอบคุณมากครับ ครั้งนี้ผมจะต้องทำให้ได้ แน่ล่ะ เพราะถ้ารอบหน้ามันไม่สนุกอีก ก็เตรียมตัวโดนยกเลิกสัญญาได้เลย เอ๋ยยกเลิกสัญญา